มเองนะเว้ย <laughs>
มันซบ
คือ พี่ไม่มีทางเลือกพี่ต้องตบมันนะใช่ไหม
ใช่พี่ต้องตบข้างหน้าแล้วพี่ไม่มีทางเลือก
โอเค โอเคมาแล้ว
ปึ้งหนึ่ง
เอ้ย
ทุกคนโอ้ย
ไปหนึ่ง
เหลืออะไร
ปวดหัว
ไปหนึ่งไปหนึ่งไป
อันนี้เลขอะไร
ไม่รู้ว่าพรุ่ง
หนึ่ง
อันนี้เลขหนึ่งเหรอ
นี้น่าจะไม่รอดแล้วอ่ะ
หกเลขหกพี่เลขหก
มันจะต้องแย่
เลขหก
อ๋อนี่คือเลขหกเหรอ
แน่ๆเลยอ่ะเดี๋
ใช่ใช่ออกไปหนึ่งแล้วอ่ะพี่เหลืออีกสองทอยอ่ะ
ยวพอลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวไปลงพิซึมไว้ครับ
โอเค
ซอมบี้
เฮ้ย
ปึ๊บ
ไปหนึ่งแล้ว
หงุดหงิดเลยอ่ะมันไม่ควร
สี่ได้อีก
อ่ะไป
ปะ
หนึ่งตัว
อ่ะไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่งตัว
หงุดหงิด
โอเค
อ่ะ
หงุดหงิด
พี่จะเดินต่อไหม
ทีนี้
ก็ขออภัยด้วยที่มา
พี่เหลืออีกหนึ่ง action
ช้านะเพราะว่าอธิบายด้วยแล้วก็
จะเดินไปไหนได้เนี่ย
มันค้าง OBS ค้างมาเลยเว้ย
พี่จะเข้ามารับตีกันหนูวะล่ะ
จะปิดก็ปิดไม่ได้เพิ่งจะเปิดได้
<laughs>
เออแล้วสมมติถ้าอยู่ด้วยกันสองคนอย่างเงี้ยแล้วซอมบี้มีสองตัวมันจะกัดยังไง
ก็กัดคนมันเลือกให้คนนึงรับ damage ไปเลยก็ได้หรือจะแบ่ง damage กันก็ได้นี่ตัดสินใจคุยกันเองว่ามึงตายนะเดี๋ยวกูอยู่อะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่ว่าไม่ต้องเข้ามาหรอกเดี๋ยว
อืม
turn หน้าตายแล้วเดี๋ยว turn หน้าจะไปเป็นคนวางซอมบี้ให้แล้ว
<laughs>
เดี๋ยว turn หน้าตายแล้ว
<laughs>
คือไม่เข้าไป อยู่ไปก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
พี่เดินไปข้างหน้าตามไปบอลไปก็ได้นะ
อ่ะ
เออแล้วมี walker เดินมาเนี่ยนะ
อันนี้จบ จบ turn ยังจบ turn ยัง
ใช่
อ่าแต่จริงพี่อยากอ้อมไปทางข้างในมากกว่า
แต่พี่เข้ามาพี่โดน
ไปตรง
ไม่แต่ถ้าพี่เข้ามาคือมันจบ turn พี่แล้วนะแล้วมันก็จะผีมันก็จะกัดมันก็จะกัดพี่วาแผลหนึ่งกัดพี่แผลหนึ่งอะ
พี่โดนนะ เออ
จะแบ่ง
เออ
damage ไหมจะแบ่ง damage ไหมแต่พี่วาตายแน่ๆ
มันพอง พี่ตายอยู่ดี
แบ่งไม่ได้
เพราะว่าพี่วาโดนไปแล้วแผลหนึ่ง
พี่ตายอยู่ดี
ใช่
เอาก็เออพี่โดนกัดทีเดียวสองตัวตายเลย
ใช่
อ๋อพี่ทันสุดพี่คนสุดท้ายด้วยแหละ
พี่ก็จบ turn พี่ก็จบ turn เลยพี่ก็จบ turn เลยแล้วเดี๋ยวรอเดินเข้ามาก็ได้
อ่ะ โอเค ได้ได้งั้นเดี๋ยวพี่จบเธอเลย
อ่าโอเค
อืม
จบ turn ต่อไปก็เป็น turn ผีครับ
เฮ้ยน้องคิวแต่ทอยได้หนึ่งติดกันเมื่อกี้คือก็
ดวงหมาหมา
<chuckles> กรี๊ดอยู่นะ เราดวงกันไม่ดีเลยวะเราน่าจะไม่ทำบุญไหม
อ่ะอันนี้น้องคิวโดนกัดหนึ่งแผล พี่วาตุยไปแล้ว <laughs> ออกจากกระดาน
ไอ้เนี่ยน้องคิวโดนแบบว่าเพราะว่าทอยแบบไอ้เนี่ย แบบโคตรแย่เลยอะ
<laughs> แบบมึงกิ้งตั้งนานเพื่อที่จะออกหนึ่งอะนะขอบคุณมาก
ออกหนึ่ง <chuckles>
น้ำใจ
โอเค
<laughs>
โคตร critical fail
เราไปทำบุญกันเดี๋ยวเราไปทำบุญกัน <chuckles>
สักหน่อยแล้วอะ
โห
โอ้สองตัวเลยเหรอ
โอ้โห
อันนี้ walker สองตัวโอเคเอาไพ่ออก
เอาเลยอยู่พี่ ตัว
โอ้โฮโหดกว่าเดิม
อะ
โอ้โห อ๋อเดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ตีตายสองตัวมันต้องเลื่อนขึ้นอีกปะ
ได้ต้องเลื่อนขึ้นเลยครับ
ใช่ใช่เลื่อนสอง point เอ้ยเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บไหนๆก็ตายแล้ว
อืม <chuckles>
<laughs>
เออดูรันทดจัง
ผีเดินหมดแล้วเนาะ
โอเค
อืม
หมดแหละ
อ่ะต่อไปเริ่ม turn ที่ดีน่าครับ
อืมเอาไงดีคุณฟิล
ตอนนี้ดีน่าตอนนี้ดีน่าในโซนไม่มีผีแล้วดีน่าสามารถตียิงผีที่อยู่โซนติดกันได้
อ๋อ ด้านซ้ายอะเหรอด้าน
ในถน นมี walker หนึ่งตัวและในห้องมี
อ๋อ
walker สามตัวเลือกยิงได้เลยครับจะยิงตรงไหน
อืม
เรายิงได้ที
งั้นในห้องก็แล้วกัน
ละสองปืนอ่ะงั้นก็ทอยเต่าครับ
เปิดแล้ว
ปึ๊บ ได้หนึ่งเอาไว้ได้สองตัวเลยครับ อย่าลืมเลื่อนโทเค็น อย่าลืมเลื่อน EXP ด้วย อ่ะหายไปสองตัว เลื่อน EXP ยังสองจุด อ่ะ
นี่เหรอเป็นสาม
อ่ะเป็นสามอ่ะต่อไป action ที่สองทำอะไรฮะ
แล้วที่สอง ยิงดีกว่ายิงตรงข้างหน้า
อ่ะยิงอ่ะยิงเลยทอยสองเหมือนเดิม
ลงมา
ได้หนึ่งตัวเพิ่มเลเวลด้วย
ว้า
โอ้โฮ
ตอนนี้ห้องว่างแล้วนะตอนนี้เราสามารถหนีเข้าไปเพื่อ search ของได้อะดีน่าจะจัดการอีกตัวหนึ่งไหมหรือจะเดินเข้าไปในโซน
เดินเข้าไปเลยเดินเข้าเลย
อ่ะเดินเข้ามาเลยครับอ่ะหมด action ดีน่าครับต่อไปเป็นบ๊อบบี้ครับ